ทำข้าวเกรียบครั้งแรก แดดไม่มี ลาก็ขึ้น แล้วก็มันเหนียว มันใช้ไม่ได้ แต่รสชาติก็ผ่านอยู่ลองเทสดูแล้ว มันเหนียว มันต้องใช้แดดแรงๆกับตากแดด อันนี้มันเราไม่มีเวลาที่จะมาดู ก็ครั้งแรกคือล้มเหลว คือไม่ผ่านนะคะ ไม่ผ่านไม่ผ่าน อันนี้เดี๋ยวมันต้องมีฝนมันตกแล้วก็เราไม่ได้เอาไปตากแดด เนี่ยมันมันเหนียว มันใช้ไม่ได้ หักก็ใช้ไม่ได้ เหนียวมากเลย เป็นการเปิดประสบการณ์ การทำครั้งแรก คิดว่าดูง่ายๆนะ แต่ไม่ง่ายนะเนี่ย ดูเขาทำง่ายๆ แต่พอเรามาทำไม่ได้ง่ายอย่างที่คลิปที่เขาทำเลย แล้วก็เราก็หั่นหนาด้วยแหละ เดี๋ยวลองทำรอบต่อไป ครั้งที่สอง ดูว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็น่าจะตากแดดก็คงไม่ขึ้นแล้ว ทิ้งค่ะ แล้วก็เดี๋ยวทำใหม่